สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะสำหรับการเชื่อมต่อ intercom นะคะสำหรับเจ้า Bluetooth SCS เอส ไนน์ แบบกลุ่มนะคะ ซึ่งเจ้าการออกแบบเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอัปเดตใหม่ ก็เลยมาแนะนำกันค่ะสำหรับการเชื่อมต่อ สี่ เครื่องค่ะ
อันนี้ก็เป็นวิธีการสาธิตการอินเตอร์คอมแบบกลุ่มนะครับ สี่ ตัวเนาะก็เราเริ่มจากการเปิดเครื่องก่อน ทั้ง สี่ ตัว แล้วเราก็จะอินเตอร์คอมกันอินเตอร์คอมก็คือกดตัวอินเตอร์คอมข้างหน้านะครับ พร้อมกัน สี่ ตัว เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อินเตอร์คอมเนี่ยเราจะสังเกตว่าไฟอินเตอร์คอมเนี่ยมันติดละสี่ตัวนะครับผมครับ แล้วก็ในการอินเตอร์คอมกรุ๊ปเนี่ยเราจะต้องหา leader ของแต่ละคู่ก่อน เช่นว่าตัวไหนคือ leader ของคู่ไหน อันนี้ที่ผมตั้งไว้อะก็คือตัวขวาล่างครับจะเป็น leader ของของตัวซ้ายล่างนะครับ เช่นเราจะดูยังไงก็คือ ถ้าสมมุติว่าซ้ายล่างเนี่ยไม่ใช่ leader กดออกจากกรุ๊ปไป ก็ไม่เป็นไร สามตัวนี้ก็ยังติดกันอยู่ ไฟยังติดอยู่ แต่ถ้าตัว leader ของคู่นั้นๆออกไปอะครับผม ก็มันจะออกไปทั้งคู่เลย อย่างนี้ อันเนี้ยแสดงว่าตัวเนี้ยขวาล่างอะเป็น leader ของตัวซ้ายล่าง แล้ววิธีการใช้งานจริงๆของเราก็คือ ถ้าสมมุติว่าตัวขวาล่างเนี่ย เราต้องการจะกลับบ้าน แยกออกจากเพื่อน แยกออกไปก่อน บ้านเราอยู่ใกล้กว่านะครับ เราก็ ก็ต้องเวลาออกไปปุ๊บ ตัวซ้ายล่างก็จะหลุดตามใช่ไหมครับ แล้วตัวซ้ายล่างอ่ะก็ต้องกดอีกหนึ่งทีเพื่อกลับกรุ๊ปเข้ามา อ่ะ เรียบร้อย อันนี้ก็จะกลับกรุ๊ปเข้ามาแล้ว นะครับ ครับผม แล้วเราก็จะมาดูกันว่าตัวไหนอ่ะเป็น leader เพื่อที่ตอนเราใช้งานอ่ะ เราจะได้ไม่งงว่า เอ๊ะทำไมเพื่อนออกไปแล้วเราหลุดตาม เพราะว่าตัวนี้ไงครับ ตัวนี้มันคือ leader อย่างเช่นตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ขวาบนอ่ะเป็น leader ของซ้ายบน ถ้าขวาบนออกไปซ้ายบนก็จะออกตามด้วย เนี่ยไฟดับทั้งคู่นะครับ ดูง่ายๆแค่นี้เองเลยว่าคู่ไหนเป็น leader ของคู่ไหนนะครับ ตัวที่ไม่ใช่ leader อะไรมันไม่ใช่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็ถ้าออกไปก็ไม่เป็นไรกรุ๊ปก็ยังอยู่ เราสังเกตแค่ leader แค่นั้นเองครับผม และถ้าสมมุติว่าเราเรารู้ leader แล้ว แล้วเรายังไม่ได้รีเครื่องเนี่ย leader มันก็ยังเป็นเหมือนเดิม ต่อให้เราจะปิดเปิดอินเตอร์คอมกี่รอบนะ มันก็ยังเป็น leader ตัวเดิม ถ้าใช้งานจริงๆเนี่ย มันจะไม่ได้ยุ่งยากแบบที่ผมอธิบายนะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเพื่อนหลุดไปอะเพื่อนหลุดไปนะครับ ขวาล่างหลุดไป ซ้ายล่างหลุดด้วย ซ้ายล่างก็แค่กดอินเตอร์คอมกลับเข้ามาหาเพื่อนหนึ่งที แค่นี้เองก็จะกลับเข้ามาหาเพื่อนได้แล้ว แค่นี้เองครับผม อ่าโดยปกตินะครับ ตัว leader กับตัว ที่ไม่ใช่ leader นะครับ ตัวขวาเนี่ยคือ leader ทั้งคู่เนาะของคู่บนกับคู่ล่างนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันจะจำกันไว้ ทุกครั้งที่เราเปิดปิดเครื่องเนี่ย มันก็จะสามารถอินเตอร์คอมต่อกันใหม่ได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหา แต่ถ้าสมมุติว่าเรา ไม่ใช่ leader สองคนสองอาซ้ายบนกับซ้ายล่างไม่ใช่ leader ต้องการจะไปทริปกันแค่สองคน เนี่ยอย่างเงี้ยขวาบน leader ของแต่ละคู่ไม่ไปด้วยกัน แล้วเราจะต่อ intercom กันก็คือ ก็ทำง่ายๆเหมือนเดิมก็คือก็ เปิด intercom ใหม่ ให้เขาต่อ intercom กันใหม่ อ่ะเรียบร้อย ก็คือก็แค่จับคู่เขาใหม่แค่นี้นะครับผม
เรียบร้อยกันไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำนะคะการเชื่อมต่อ intercom แบบกรุ๊ปนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามช่องทางเพจหรือจะเป็นช่องทาง ไลน์ ได้เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแอดมินดูแลแนะนำให้ค่ะแต่อย่างที่บอกเนอะว่าการเชื่อมต่อ intercom นะคะเราใช้เป็นสัญญาณบลูทูธก็อาจจะไม่ได้เสถียรมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่และการขับขี่และความเร็วของการใช้งานและประเภทหมวกที่เลือกใช้ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ